สวัสดีครับเราอยู่ในรายการใหม่ที่ ผมจะพาไปเที่ยวนะครับวันนี้ผมมากับเพื่อนสองคนนะเดี๋ยวผมขอลงลิฟต์ก่อนแป๊บนึง <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปศูนย์สิริกิติ์นะซึ่งมีงานหนังสือครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้
คือมันก็จะมี
Queen Sirikit Center Station.
โอเคที่ไม่แตกต่างก็จะมีประกัน ภัย
Please mind the gap between train and platform.
วงเล็บ กรุงเทพด้วยเนาะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยมาคุยกันว่าได้ไม่ได้นะครับ แล้วก็
ออกไป
อยากจะ
โอ้โหคนเยอะสัตว์ <coughs> เอาละวันนี้เราอยู่ใน ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะวันนี้เรามางานหนังสือกัน
ดูเพื่อนมึงด้วยเดี๋ยวเพื่อนผม
คน <laughs> คนเยอะสัตว์เลยตอนนี้ <coughs> นึกว่าวันมาวันศุกร์ไหมเดี๋ยวคนจะน้อยลงนะแม่งไม่เหมือนเดิมเลยแล้ววันนี้เราอยู่รายการไปไหนวะนะครับ ไปไหนวะ
เดี๋ยวมึงเอาบทสนทนาเมื่อกี้ลงด้วยเหรอโอ้ยบ้า
ไปไหนวะ นะครับรายการใหม่นะครับ พามาเที่ยวนอกบ้านบ้างนะอยู่แต่ในคอมมันไม่ดีฮะ
ไม่ไหวหรอกมึงอยาก
เสียสุขภาพ
เดินขึ้นบันไดดีกว่าไหมล่ะยังไง
ไปซื้อของ
ไปเรื่อยก็ได้ไปหรือมึงจะ hardcore วิ่งเอา
เหรียญ
นี่ไงเหรียญมึงก็ต่อไปต้องเหรียญเหียรูนี้ก็ได้ <coughs> นี่นะครับตอนนี้กำลังขึ้นมาข้างบนนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวแล้วก็อยากมาถ่ายเฉยๆไม่มีอะไรครับเดี๋ยวไม่มีคลิปลงช่วงเดือนเมษายนนะฮะ
มึงจะเดิน
นี่ ให้เดี๋ยวก็เดินนะเอานี้ผมมากับเพื่อนสองคนนะเนี่ยแนะนำหน่อยให้ถ่ายหน้าได้ไหมเนี่ยเพชร เดี๋ยว
เอามาเถอะรู้ว่าขนาดนี้แล้ว
มาแล้วนี่ชื่อเพชรนะฮะ อีกคนนึงไปไหนวะเอ้า ไอ้ป้อมไปไหน ไอ้ป้อมไปไหนวะ ไหนวะไอ้ป้อมอยู่ไหนอะ
บันได
ไหนเฮ้ยอยู่ไหนวะ <coughs> อ้าว
ลงไปไหม
ฮะ
ลง
โอ้โหมึง <laughs> มึงไปไหนมาเนี่ยไอ้คนหนึ่งฮะนี่ชื่อป้อมแนะนำก็
ก็เอาเหรียญผิด
bye bye กล้องหน่อยโบมือเดี๋ยวโอเควันนี้เราอยู่จะพูดเลยนะอันนี้ เดี๋ยวมันตรวจ
คือพอดีผมนั่นมาช้าหน่อยครับพอดีผมนั่น
แม่เหล็กขนาด เขา
เอาเหรียญผิด
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
ถ้าคนนี้มันออกไม่ค่อยเต็มนะถ้ามีอะไรผิดพลาดขอไปด้วย
มันตีน
กล้องสั่นนะขออภัยด้วยนะเดินอยู่นะ โอเค
มึงไม่นิ่งต่างหากก็อีนี่โทษเดิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT ศูนย์สิริกิติ์แล้วเรากำลังขึ้นไปหอประชุมไม่ใช่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะมีงานหนังสือครั้งที่เท่าไหร่วะไม่ได้จำไม่ได้แล้ว
48
ใช่เหรอ
เรา
เฮ้ยแต่มัน40นะแต่ไม่รู้ว่าครั้งที่เท่าไหร่19 48นะไม่แน่ใจ นะขึ้นมาบนก่อนอันนี้ผมใช้หูฟังพูดนะเพราะเดี๋ยวคนมันเยอะจังวันนี้เรามาวันศุกร์ที่1 เมษายนนะครับตรงกับวันโกหกพอดีเฮ้ยวันนี้ไม่ต้องไปกลับบ้าน <laughs> เฮ้ยจะพามาทัวร์กันนะวิธีการเดินงานหนังสือนะเพราะว่ามันซับซ้อนเนาะเหมือนเล่นอะไร
กูเห็นมึงก็เดินไปเรื่อยๆตั้งแต่ประตูทางเข้าจนประตูทางออก
ผมขอถอดนะหน่อย ผมจะตอนนี้โอเคผมตอนนี้ได้ยินเสียงของทุกๆคนแล้วนะเพราะว่าผมใส่หูฟังอาจจะได้ยินเสียงแค่บางคน
เหรอจริงป่ะ
จริงอ่ะลองพูดดูดิ นี่ฮะหน้าศูนย์ประชุมหน้าหรือข้างๆวะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยที่คุณดู
ไอ้สัตว์ ผมนึกว่าคน น่าจะมาน้อยเพราะว่าไอ้นี่ ตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวเช็คนาฬิกาดิ
มีที่ไหนล่ะ
9:54นะพี่จริงมันเปิด10 โมงก็ประมาณ6 นาทีแหละเฮ้ยตอนนี้เรามาตั้งแต่เริ่มเช้าเลยเนาะตั้งแต่เริ่มเปิดงานเลย
เริ่มเช้าเลยเช้าแล้วเนี่ย
เริ่มเปิดตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วเนาะ
เดี๋ยว
คนเริ่มเยอะแล้วนะเดี๋ยวผมใส่ไอ้นั่นก่อน ฟังก่อน ปึ๊บ นี่เดี๋ยวงั้นไปโดนโซนนู้นก่อนตรงนู้นก่อน โอเคเดี๋ยว นี่กำลังโซนวันเดอร์แลนด์ไป คนก็โอเคก็สำหรับผมก็ถือว่าคนน้อยกว่า มาวันเสาร์นะเพราะว่า แล้วอย่างนึงนี่มันเพิ่ง10 โมงเอง10 โมงมันเพิ่งเริ่มงาน ขนาดเริ่มงานขนาดนี้แล้วช่วงเที่ยงจะขนาดไหนวะ
ถามกู
เออใช่
ไม่เอา
<laughs> ไม่มันต้องพูดไงช่วยกูหน่อยดิช่วยกูทำมาหากินหน่อย
โอ้ยแค่หน้ากูโผล่นี่ก็100 วิวแล้วนะ
เฮ้ยอ๋อตรงนี้มันยังไม่เปิดฮะ อ๋อยังไม่เปิดเพิ่ง10 โมงมันต้องรอ
เพื่ออะไรวะ
แล้วมาตรงเนี้ย
ต้องรอโซนมันได้แรงไงจะโซนฝั่งซ้ายตรงนู้นน่ะ เนี่ยฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นมันจะมีนี่เอาเดินฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยไปเดินอีกทีนึง ตรงนี้จะเป็นพวกที่ว่าโอตาคุมารวมตัวมากที่สุดเพราะว่ามันโซนพวกการ์ตูนไงพวก ออกบูธอย่างเด็กหรือโรสเงี้ยที่เป็นพวก เป็นเจ้าของเรื่องการ์ตูนในเมืองไทยเนี่ยเขาจะมาออกบูธที่นี่มีเซนชูอย่างเงี้ย
รู้จักแต่โบรู้จักแต่เบิร์ดแลนด์
<laughs> ถุยไม่ใช่ เซนชูหรือไม่ก็พวกอะไรพวกร้านขายของพวกอย่างเช่นอะไรวะจำชื่อไม่ได้วะเดี๋ยวไปดูข้างใน
อ๋อ
หนังสือการ์ตูนก็มี
ขอแล้วกัน
เดี๋ยวเราแพนกล้องก่อนมาแล้วโหแม่งเฮ้ยดูดิคนแม่งวิ่งกันโอ้ไปไปไปวิ่ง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 โอ้ไปไปไป โอเคเราเดินตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย สดนี่เป็นไงล่ะ สัตว์ เนี่ยโคตรอยากไปดูเลยสัตว์ มาเรื่อยๆมาเรื่องหนึ่งนะ
มีตังค์ปะล่ะ
มีช่วงมันจะเข้าแถวช่วงฟิวเจอร์ช่วงเดือนเมษา
นี่มันสวรรค์ชัด
นี่ฮะเราพาไปดูนี่มีวิบูลย์กิจนะฮะ แล้วก็พวกอะไรอ่ะ เอางี้เราเริ่มเดินจากตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่เป็นวิบูลย์กิจนะผมวิบูลย์กิจนี่จะพวกซื้อพวกอะไรมาวิบูลย์กิจมีการ์ตูนอะไรบ้าง รู้ไหม
ไททันแล้วละ
ไททันแล้วก็โคนัน
เออวันนั้นประมาณนั้นแหละ
อันนี้เป็นเซนชูนะฮะเซนชูนี่มีซื้ออะไรไหมเซนชูนี่พวกขายพวก light novel ขายพวก light novel เฮ้ยมีอนิเมะด้วยนี่
เรื่องไหนอยู่สอบถามได้นะ
อันนี้ นี่เดินนี้ก่อน อนิเมะเนี่ยมาเปิดร้านในไทยอยู่นะผมแถวแถวน่าจะเป็นมาบุญครองนะจำไม่ผิดนะ นี่ฮะร้านอนิเมะมีขายพวก นี่ความมัน
ถ่ายทุกโซนนะมึง
นี่พวกอันนี้เป็น เรื่องแล้วจำชื่อไม่ได้ว่ะนันเทพ พวก Sword Art Online นะฮะ
จะซื้ออะไรปะล่ะ
นี่เดินดูเฉยมันยังไม่ซื้ออะไรหรอกมันจะไปแถวอื่น ต่อไปนี่ของโรสฮะ โรสนี่จะเป็นพวกการ์ตูน นะฮะตรงนี้แต่ที่จริงผมก็รอนั่นอยู่กิน
มาดูตัวนะดูหน่อย
การ์ตูน นี่การ์ตูนนี่มีนี่อินามะได้ดูแล้ว ช่างมัน โยจิตมันมีได้อะไรสัตว์ อันนี้เป็น Sword Art Online EX นะครับเวอร์ชันพิเศษ
โอ้ทำพิเศษแล้ว
ไม่แบบว่า
สนุกอยู่ไม่เคยดูหรอกสนุกอยู่
เอาไอ้สัตว์
อ้าวกูชอบซามูไร
บอกว่าสนุกแล้วบอกไอ้นี่
ที่ผีด่ากูชอบ
อ๋อเอาไปงั้นไปเถอะไปต่อ ผมจะไม่มีอะไรมาก
เข้ารอบเลยเบ๋
นะฮะ ของพวกเรานี่ก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่
สอบถามได้นะครับ สนใจโปรโมชั่นไหนก็สอบถามได้นะครับ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้อะไรเป็นของสยามอินเตอร์แต่ว่าอันนี้เป็นบูธอีกบูธนึงเขาแยกมานะ
นี่การ์ตูนในตำนาน
อะไรไหน
หมัดดาวเหนือ
นี่หมัดดาวเหนือไอ้สัตว์เยสหมัดดาวเหนือ69 บาทด้วยแม่งซื้อรถเล่มหนาสัตว์ อันนี้เป็นของรักพิมพ์นะรักพิมพ์นี่เขาจะซื้อ light novel การ์ตูนดังของญี่ปุ่นมา บางเรื่องก็ นะผมถือว่าเป็น ค่ายดังอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน
แล้วพิมพ์สวัสดีครับ
นี่ก็จะเป็นพวกของ ต่างๆนานามีเรื่องไหนที่คุณบ้างวะ นี่
มีอะไรวะ
บอกเลยคืองานหนังสือเนี่ยจะรวบรวมหนังสือที่ว่ามัน ที่ว่ายังไงอ่ะนี่คุณมีนี่ใช่คุณหนูพ่อบ้านวะไม่ใช่
นี่มึงกำลังดูอยู่
ไม่ใช่เรื่องนี้
ไฮสคูลดีซี
กูดูไอ้นั่นอยู่
นี่อ่ะมึงดู
นี่เลยดูดีนะฮะผมดูเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ คืองานหนังสือเนี่ยจะรวบรวมพวก หนังสือที่มันหายากๆครับผมส่วนใหญ่จะหายากหรือหนังสือที่ออกเก่าที่ออกมานานแล้วแต่ว่าเราตามไม่ทันประมาณเนี้ย โอเคไปต่อเลย โอเควันนี้ยังไม่สนใจครับเพราะว่าผมไม่ได้ติดตาม light novel ขนาดนั้น light novel ก็เป็นนิยายญี่ปุ่นเป็นการ์ตูนนะ ต่อไป อันนี้เป็นบูธของทูนโซนนะเป็นร้านขายของการ์ตูนอีกร้านหนึ่งนะมาจากอนิเมะอันนี้รู้สึกว่าร้านมันจะใหญ่กว่านะ เดินดูต่อ
ลด 50 บาทก็ต้องขายร้าน
นะ ตอนนี้ผมสนของที่เซคุอิเท่านั้นนะ มี Sword Art Online ด้วย ริโตะนะครับภาค2ซึ่งว่าภาค3มาแล้วมั้งนะตอนนั้นที่ผมถ่ายนะ ภาค3มันมาแล้วเอามาตอนแรก คือส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นพวกSword Art Online เพราะว่าตอนนี้มันกำลังดังแล้วก็ภาค3เพิ่งออกนะ ไม่มีเคสด้วย ไปกันต่อนะต่อไปบูธที่ผมจะมาเดินก็คือนี่ฮะ บูธเด็กฮะ เด็กนี่ผมมาดูอย่างเดียวกันดั้มนะกันพา แต่วันนี้ใช้บูธเด็กวะ ไม่รู้เฮ้ยมีโจ๊กเกอร์ด้วย
นี่ไงไอ้พวกนิโกะ
อันนี้เป็นของ มันคือเฮนรอยซีรีส์มั้งอันนี้โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
โอ้
โจ๊กเกอร์โคตรเท่อะ
สมัยนี้ยังมีแบบนี้อีกเหรอ
มีอันนี้เป็นไม่ใช่อันนี้มันเป็นแบบอะไรวะ Master Star ให้ต่อป่ะไม่แน่ใจ
นี่มันรุ่นเดอะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ตัวละ20 บาทแถวบ้านไอ้บ้า โอ้บูเด็กดีกว่ามีอะไรบ้างกันดั้มแม่งขายเหมือนปีที่แล้ววะ นี่ อ๋อนี่เรามาดูกันดั้มดีกว่าเราจะมาแนะนำกันดั้มว่าเราจะเวลาเราจะต่อเราจะรู้รุ่นมันได้ยังไงนะฮะ เรามาดูรุ่นไหนดีนี่รุ่น S เนี่ยรุ่นแรกเดี๋ยวนี้ SD ครับ มาดูกล่องหนึ่ง
300
นี่ SD นะครับ SD คือเป็นกันดั้มตัวเล็กๆ size mini นะครับผมมันจะต่อง่ายกว่าพวกรุ่นอื่นๆ
แล้ว HD อ่ะ HD จะชัดกว่า
HD ชัดกว่าทุยไม่ใช่ HD ต่อไปรุ่นมันจะมีรุ่นเลยนะ จะมีเดี๋ยวนะมันจะมีรุ่นอะไรบ้างวะ นี่ครับต่อไปรุ่น HG HG จะเป็นรุ่นที่ ถัดมาจาก นี่ครับถัดมาจาก SD คือความละเอียดมันสเกลเนี่ยมันก็ประมาณเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้นะ1:4 1:144แล้วความละเอียดน่ะมันจะไม่เท่ากับพวกรุ่นที่สูงกว่านะครับ ต่อไปก็ อะไรวะลืมไปแล้ว ผมขอแนะนำเนี่ยเอาไป RG ตอนปีที่แล้วเนี่ยน้องผมซื้อไปต่อเป็นตัว S เลย RG นี่มันจะมีความละเอียดอย่างหนึ่งคือนิ้วจะขยับได้ประมาณ 2-3 นิ้ว
โอ้
ขยับได้ประมาณนี้อย่างว่านิ้วอย่างนี้แล้วขยับได้อย่างนี้ ความละเอียดมันจะสูงกว่านะครับแล้วก็ ไฟด้วยต่อไปมันจะมีรุ่น
ก็บอกคุณภาพด้วย
MG คือ MG เนี่ยจะมีเนี่ยรุ่น MG จะเป็นแบบ ในนี้ไม่มี MG ขายวะ นี่ไง MG นี่ตัวนี้ MG เนี่ยความละเอียดจะสูงกว่า R กับ RG
HD ชัดกว่า ใช่ HD ชัดกว่า ใช่ชัดกว่าเยอะ
RG นะครับผมมันจะมีความสูงกว่านิ้วที่ก็ขยับได้นะครับผมประมาณนี้ส่วนรุ่นสุดท้ายน่าจะเป็น
3D ดีกว่า ไอแม็กด้วยเหรอ
PG PG นี่รู้สึกว่าเฮ้ยมี Star Fighter ด้วย
เฮ้ยภาคสุดท้าย PG ลาวอด้วย
X-Wing PG นี่จะเป็นความละเอียดสูงความละเอียดของงานจะสูงมากครับแบบว่า
จะไหนวะ
พวก อย่างเช่นแบบ ยังไงดีผมจะอธิบายไงดีแบบว่านิ้วขยับได้สามารถใส่ไฟนีออนเข้าไปข้างในนะถ้าเป็นรุ่นแบบยูนิคอร์นเนี้ยมันต้องใช้ไฟแบบมีอารามเนี่ยโอ้โหใช่เลยฮะ โอเคต่อไปแล้วก็ จบนี่อันนี้เป็นหนังสือนะผมตามหานั่นอยู่ ตามหาของไรเดอร์อยู่อะ มีแล้ววะ ไม่มีเว้ย ไป
ถ้าถามเรื่องการ์ตูนเรื่องแบบการ์ตูนออกทีวีอะไรเงี้ยถามที่ไหน มีใครรู้บ้างวะ
การ์ตูนเลยนะ
ไม่มึงต้อง
ผ่า
ผายพบไททันอยู่ไหนวิบูลย์กิจผายพบไททันอยู่ตรงวิบูลย์กิจ จ้านะ
อ่านดิ
โอเคเดี๋ยวไป
ผมถามชื่อ ผาเป็นท่านชอบมาก
ไททันเดี๋ยวกูพาไปดูไม่ต้องถามเดี๋ยวกูพาไปดูนะ
ชอบกันเลย
พี่ภพชัยชานี่ไงมานะแต่ตรงนี้นี่ ไอ้พบไททัน
ภาคสองนะ เนี่ยสองวะ
เฮ้ยมันภาคอะไร before up before the fall ไม่ใช่ภาคแรก
ดูภาคเลยนะ
ต้องดูภาคด้วยนี่อันนี้พันภาคแรกเนี่ยตัวนี้เลยอันนี้เป็นภาค
ซื้อ มั่ว
before the fall
มันคือของใครเบียร์เดอะฟอร์มาเขาไง
เป็นภาค
เป็นภาคที่ไททันตายหมดแล้วแล้วฆ่ากันเอง
จริงเหรอ
พูดเล่น
เอ้าไอสัตว์
รู้ป่ะเนี่ยเป็นยังไง
ไม่รู้
ไททัน
ไม่รู้ผมไม่ได้ตามไปนั่นผมไม่ค่อยชอบมัน
ตัวเล่นมันแพงกันนะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยตลกมากฝ่ามัธยมไททันเนี่ย
มึงดูความหนาแล้วเนื้อการ์ตูนด้วย
เรื่องนี้ตลกมาก ซื้อไหมครับ
ราคาแพงที่หายเลย เพิ่งซื้อดีกว่าแพงที่หายเลย
เฮ้ยแนะนำเว้ยถ้าอยากจะอ่านนะบุกเบิกเลยการ์ตูนเกย์ข้างหลัง
ตาย
เรียกว่าการ์ตูนวายสัตว์
วายกับเกย์ก็เหมือนกันแหละ ต้องก็ต้องมา
ไปมีไหมผมจะได้ไปดูโซนอื่นต่อผมจะไปดูโซนนี้นี่
ดูเรื่อยๆดิเฮ้ยไม่รีบไปไหน
โอเคดังนั้นผมเลือกถ่ายก่อนแล้วกัน
ภาคสองยังไม่มีใช่ป่ะพัดไม่มีหรอไม่ดูนะ
คุณเพชรแนะนำนะครับมันเป็นเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้อ่านดิที่อ่ะ
ก็อ่านดิเอามึงเอาไปชูนะบอกให้กูดูดิ
ศึกตำนานเจ็ดอัศวินเนี่ยก็โอนะ
รู้สึกว่าเนี่ยคนวาดทำไมรู้ลายเส้นคล้ายๆกับดราก้อนบอลนะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ลายเส้นคล้ายๆกัน เฮ้ยเซเลอร์มูนอ่านไหม
ไม่เอา
ว้ายตายแล้วเซเลอร์มูน ตลกเหรอ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
นี่คือตรงไหน
ไม่เคยดูอ่ะ ก็เป็นยี่ห้อเดียวกับพลัง
ไป
หลักโลกเนี่ย แต่ว่า
ปกติเวลาผมมากับเพื่อนคนอื่นไม่ใช่เซตนี้นะผมเขาเวลาเขาอยากไปไหนเขาจะเดินแยกแล้วทีนี้จุดรวมตัวก็คือที่นี่โซนวันแลนด์คือมานั่งรอคนที่ว่าเขาจะไปซื้อตัวโซนอื่นกันหมด
พวกเลื่อยเปื่อยที่มากับมึง มีสาระ
แต่เราเนี่ย
ไม่สาระอันแนะนำการ์ตูนไหนแนะนำการ์ตูนไหนนะที่คุณชน
ข้างหลังนะครับการ์ตูนวาย
<laughs> ไม่ใช่ การ์ตูนวายก็บุญนี้ครับน่าจะมีอยู่ มีแต่ผู้หญิงไปซื้อนะผู้ชายไม่มีนะผู้ชายไปซื้อก็แปลกนะบอกเลยผู้ชายไปซื้อก็น่าจะเป็นเกย์นะอันนี้ก็ แล้วแต่คนชอบเพราะว่า มันเรียกว่ามันเป็นแบบ ตูนวายนะแบบคนเหมือน เวลาจิ้นกันนะครับผมโอเคไป คุณเลือกหนังสือเลือกซื้อหนังสือการ์ตูนนี่คุณเลือกซื้อแบบไหน
ที่มันน่าสนใจครับ
น่าสนใจครับอย่างเช่นตอนนี้กำลังดูกันอยู่นะเวลาเราซื้อหนังสือเรื่องอะไรเรา อย่างแรกมันต้องพิจารณาอะไรวะตอนนั้นรู้สึกว่ามีไอ้บูนิก้าให้กูแถวสองหาเวลากูเลือกซื้อหนังสือกูเลือกจากตรงไหน
ความน่าสนใจชอบแนวปริศนาผจญภัย
น่าสนใจ อ๋อต้องดูจากแนวที่ว่าคุณชอบแนวไหนใช่ไหมฮะ
ฆ่ากันตาย
ถ้าอ่านใจ
เลือดสาดทั้งเรื่อง
มึงไปอ่าน Battle Royale ไปสัตว์
ทางที่ดีก็อ่านเรื่องย่อข้างหลังก็ดี
ไหนเรื่องอะไรดูดิ เกาะคนตายชื่อภาษาญี่ปุ่นคือจิ
อะไรก่อน จีรันโบจีรันโบ
ซา จิซาสุทุยอะไรอ่ะช่างมันเถอะ
ไม่เก่งก็ยังอ่านเนาะ ลึกลับลึกลับอะชอบชอบ
โอเค รอบๆอันนี้โซนวันแรกนะครับผมก็ถ้าใครสนใจพวกเป็นหรือเป็นโอตาคุนะสามารถได้เพราะว่าของพวก light novel หรือพวกของสะสมนี่แบบสุดยอดนะเยอะมากๆนะฮะโอเค วันนั้นแหละแล้วนะครับผมกำลังจะไปโซนอื่นนะครับ โซนวันแรกนะคือจะเป็นพวกตัว Y นะครับผมเป็น Y 7 Y 09เวลาดูบูธก็มันจะมีบูธและรหัสบอกก็คือเช่นบูธนี้เนี่ยเดี๋ยว Y 09ซื้อไปไหนวะนี่ Y 09อย่างนี้นะครับหรือ Y อื่นไอเพชรไปไหนวะ
อ้าว
อ้าวยิ้มหายเพชรไปไหนวะ
พี่หมาย
เอ้าไอ้เหี้ยจะซื้อก็ไม่บอกกูไอ้สัตว์
ก็ไม่บอก
เฮ้ย เอาคุณเพชรเอาตังค์มาไหร่ครับเอามาแรกๆเลย
ไม่ก็หายเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรรู้มั้งปะ
2,200คุณป้อมเอามาเท่าไหร่300 ส่วนกูเอามา1,500อันนี้อะไรเกาะกระหายเลือดอันนี้เป็นแบบ
อะไรรู้ปะ หายเรื่อง
แนว killer แนว thriller นะครับผมสยองขวัญไปยังเนี่ยเพื่อนไปแล้วน่ะ
ไปละไปดิ
ไปต่อ
ป้อง
นี่จะพาไปดูโซนที่ใหญ่ผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในงานนะครับผมนั่นคือโซนตรงกลางตรงนู้นฮะ มันมาตั้งแต่เลขเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้ต้องไปดู เฮ้ยดูตรงนี้ก่อนไหม โอเคงั้นพาไปดูดีกว่าวันนี้นะเราก็พามาทัวร์แล้วนะ โอเค เริ่มไป ผมไม่ต้องไปเดินหรอกครับ ผมไม่ได้อ่านพวก
เพลงดีมาก
หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง นี่เป็นโซนแจ่มใสฮะพวกนิยายต่างๆฮะ ป้อมมานี่ก่อน นี่เป็นโซนแล้วว่า Enter Book อันนี้เป็นพวกนิยายพวกที่มาจากนำเข้านะพวกเพอร์ซี่แจ็คสันก็มาจากนี่เหมือนกัน ก็จะเอาพวกเช่นเพอร์ซี่แจ็คสันประมาณเนี้ยฮะ นี่เนี่ยเพอร์ซี่แจ็คสันเรื่องเล่าของเหล่าเทพ นะฮะหนังไม่ออก
รู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อ่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเพอร์ซี่แจ็คสันเนี่ยเป็นเหมือนลูกครึ่งระหว่างเทพกับคนนะครับแล้วทีนี้บอกว่า เวลาเขาได้อยู่ในห้องเรียนเขาจะแปลกๆว่าเฮ้ยทำไมตัวอักษรแม่งแบบ สลับที่กันได้แต่ที่จริงก็คือเขาไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้เขาอ่านแต่ภาษาอังกฤษ เหมือน
อ๋อ
ไออักษรบนกระดานต่างๆเนี่ยมันจะแบบ
เอาคัตเตอร์มาปัด
ไม่ใช่เอาดีๆดิ
ปั๊บขาด
เรียกว่าแบบ มันจะปรับให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วทีนี้ก็คือมีเรื่องนึงที่ทำให้เขาดังก็คือบอกว่าเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ขโมยสายฟ้าของซุสอาวุธของสายฟ้าของซุสนี่
ดูว่าเป็นละคร
เป็นอาวุธเป็นหนังนี่มันออกหนังมา2ภาคแล้ว
เออนั่นแหละเหมือนกันแหละโอ้
เขาเลยต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นคนขโมยแล้วเว้ยนะครับผม
เรื่อง นี่เรื่องเนี้ยเออ
โอเคซึ่งเขาเป็นบุตรของโพไซดอนนะฮะ
เรียนเท่าไหร่วะ
ลูกครึ่งนะครับโอเคไปต่อ
ลูกครึ่งสงสัยจะเดินไม่ตรงมีค่าดิ
<laughs> ถุยไม่ใช่ต่อไปไปโดนโซนนี่ดีกว่า นี่ได้หนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วนะครั้งแรก ก็คือนะ
ไม่ต้องไปเรียกมาหรอก
แก๊งซ่าท้าทดลองเล่มที่18ท่องโลกแมลงจิ๋วนะเป็นการ์ตูนความรู้นะผมชอบอ่านแต่เด็กอ่านตั้งแต่ป.3 เลยมั้งจำไม่ผิดนะ ทีนี้ตอนนี้เราจะมากรอกอันนี้กัน เขาบอกว่ากรอกแรกของสัมมนาคุณได้ซึ่งตอนแรกไม่มีโอกาสตอนนี้มีแล้วนี่ เดี๋ยวขอกรอกก่อนนะครับ มาเราจะพามาเดิน สยามอินเตอร์นะฮะ นี่สยามอินเตอร์นะของเขา ดีจริงๆนะครับค่ายนี้ ผมติดตามค่ายนี้มาหลายหลายเรื่องแล้วโอเคอาหารนิเซคุยก่อน อยู่ไหนวะ ผมจะอ่านนิเซคุยรักลวงป่วนใจเรื่องนี้แนะนำให้อ่านนะโอ้สนุกมากมันมีซีคิดเล่มล่าสุดขายด้วย ซีคิดมีขายด้วยวะตอนปีที่แล้วไม่เห็นมีเลยสัตว์ จะไปซื้อย้อนหลังแม่งก็ไม่มีที่หมาย อดอ่านเลย เพิ่งมาปีนี้ดีจริงๆ โอ้โห แม่งซื้อมาเป็นปึกเลยสัตว์กูซื้อเล่มเดียว
เงินเยอะเงินเยอะไอ้นี่
ซื้อเล่มเดียวแม่งก็น่าอายเลย แต่ไม่เป็นไรฮะเราซื้อตามกำลังของเราถึงจะมีตังค์มาห้านี่มาเจอแล้ว เล่มที่20นี่มาแล้วเจอ นี่แล้วนี่ซื้อเล่มนี้เล่มหนึ่งเฮ้ยกินธรรมะ กินธรรมะเล่ม57นี่เป็นศึก สังหารโชกุนนะถ้าตามอนิเมะนะครับ ไปซื้อจ่ายตังค์ นะฮะอิเซคุยเล่มที่10นะฮะผมเล่มที่2นะฮะนี่โอเค เฮ้ยแสบเอากูดิ ซื้อซิปด้วย อันนี้ก็เป็นโดนได้ครับสยามอินเตอร์นะครับผมเป็นบูธใหญ่พอสมควรนะคือตั้งอยู่ริมๆตลอด
รอตั้งนานได้เล่มเดียว
สองเล่ม แล้วไว้นั่นน่ะเน็ตบุ๊กอะ ตอนนี้ผม กำลังจะไปบูธของเอ้ยไม่มังไม่ทำไมวะนะเอ้ย ไปบูธของพูนิก้านะครับผมเป็นบูธที่ผมกับคุณเพชรเนี่ยชอบเพราะว่าผมอ่านติดตามบูธนั้นมากพูนิก้านะตามหาตั้งนาน มันก็เจอแล้วเดี๋ยวใส่หูฟังก่อน มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย นี่กูซื้อแหลกวันนี้บูธ นี่ซื้อแหลกบอกเลยนี่
อ่ะ
คดี2บทจบนะได้เล่มหนึ่งแล้ว
ดูสิเท่าไหร่
มีคนใส่พามด้วย ไป
ตาไปถึงอุ้ยรีบจัง
เดี๋ยวดิมึงก็รีบๆดิครับ อันนี้อ่านแล้วแถมโปสเตอร์ A3 ด้วยโคตรโคตรเศร้าเลยเรื่องนี้แบบสุดยอดซึ้งสัสๆเนี่ยเพชรเขาบอกเขามียอดซื้อสูงสุดนี่ดูเอาไหม
ซื้อย้อนไปด้วย
<laughs> ถึงเอาอะไรเราตู้ไว้เลย18,000ผมไม่ซื้อโคตรเยอะอะ
หลายล้านแล้วมั้ง
ไป ไปไปไป
กูซื้อย้อนด้วย
เออไงกูจะซื้ออย่างอื่นเลย เฮ้ยกูตามหนังก่อนหนังมันอยู่ไหนนี่เจอแล้ว นี่เนี่ยเรื่องนี้สนุก
ภาคหนึ่งแล้วภาคอะไรภาคตอนไหน
อันนี้ภาคที่2แล้วก็คือ
ภาคไหนภาคแรกอ่ะภาคแรก
ตอนแรกภาค2ภาคแรกต้องไปดูอีกหนังบูหนึ่งซื้อได้ตะกร้ามาแล้วเดี๋ยวผม
ลองอ่านเล่มแรกก็ได้
ขอช็อปก่อนแล้วกันนะมาสะดวกเลย ตอนนี้เวลาเที่ยง 12เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนไปไหน เป็นเวลา เที่ยง 12 นาทีนะตอนนี้เราก็จะ กลับกันแล้วนะเนื่องจากว่าตังค์ที่จริงตังค์เราเหลืออยู่แต่ว่ารู้สึกว่า พระมารดาเราด้วยพระมารดาเราจะ แม่เราจะด่า
แค่พวกเรามึงคนเดียว
กูคนเดียวก็ได้ครับแม่ผมจะด่านะครับเพราะยังมีสิ่งที่ต้องเคลียร์อยู่แล้วก็ นะครับผมสำหรับใครที่สนใจหนังสือหรือเป็นหนอนหนังสือหรือนักเป็นบ้านหนังสือใช่ไหมมันถูกป่ะ
มันคือสวรรค์ของพวกเรา
คือหนังสือของคนอ่านหนังสือนะผมถ้าใครสนใจนะผมรู้สึกว่านะผมถ้าคลิปนี้ดูไม่รู้เรื่องหรือว่า พูดช้าหรือพูดอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ก็ นะตอนนี้เราออกแล้วสองเดี๋ยวของ ที่ซื้อมาในวันนี้จะกลับไปรีวิวให้ทีหลังนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มาแล้วเอ้าออกไงนะวะ ออกอยู่นู่นอ่ะ ส่วนนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ กับ ไปไหนวะนะครับผมเทปหน้านะครับผมรับรองว่ามีอีกแน่นอนครับผมอยากถ่ายอยากทำงี้มานานแล้วนะครับตอนนี้ตัวก่อนไว้เจอกันใหม่พันนะส่วนนี้สวัสดีครับ